ผักกระเฉด หักดังปกเลยนะครับกรอบนะครับแบบนี้ครับผักกระเฉดนะครับ ก็ไม่ได้ผักกระเฉดนี่ก็คือไม่ได้ปลูกนะครับมันขึ้นเองตาม ธรรมชาตินะครับนี่ครับผักกระเฉดนะ กัด7 เส้นนะครับที่ผมลงไว้นะครับ อ๋อ ได้ครับได้ครับ นี่ครับ ปลาสลิดนี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับ7 เส้นนะครับ นี่ครับ ครับกลับมาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ อันนี้ผมพามาลงกัดนะครับ กัดดักปลานะครับกัดวันนี้ที่ผมลงก็คือ กัด7 เส้นนะครับ ครับกัด7 เส้นนะครับพึ่งถอยมาไหมนะครับ การลงดังเม็ดกับ2ลัวนะครับ ไม้ที่ว่าผม พาข้าวมาดักไส้นะครับ พอดีฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนะครับ นี่ครับการลงเรียบร้อยนะครับ ก็คอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับจะได้ตัวไม้นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับกัด7 เส้นจะได้สักกี่ตัวนะครับพรุ่งนี้เช้าครับก็รอลุ้นกันครับ ก็คอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ กับไม้ก็เป็นไม้แถวแถวบ้านนะครับไม้ป่าผักกระเฉดที่นะครับนี่ครับ ผักกระเฉด ผักกระเฉด หักดังปกเลยนะครับกรอบนะครับแบบนี้ครับผักกระเฉดนะครับ ก็ไม่ได้ผักกระเฉดนี่ก็คือไม่ได้ปลูกนะครับมันขึ้นเองตาม ธรรมชาตินะครับนี่ครับผักกระเฉดนะครับกรอบกรอบเลยนะครับผักกระเฉดครับ นะครับก็คอยมาลุ้นกัดกันนะครับพรุ่งนี้เช้าครับ จะได้ตัวไม้นะครับ ครับ เลยนะครับธรรมชาติสร้างมานะครับ ครับ ถ้าว่ารู้จักหากินนะครับก็พอได้กินนะครับผักกระเฉดนะครับผ้าไปพัด หรือว่าผ้าไปจุ่มน้ำพริกก็ได้นะครับ นะครับ ก็คอยมา ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ กับป้ามาแลกกัดกันนะครับที่ว่าผมลงไว้เมื่อตอนเย็นนะครับเมื่อวันเย็นนะครับ กัดที่ผม ลงไว้เมื่อวันเย็นก็กัด7 เส้นนะครับ2 หัวนะครับ2 หัว หรือว่าสองหลังนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับจะได้สักกี่ตัว นะครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะ กับอยู่ข้างในนะครับกัดนะครับ โอ้น้ำเยอะเลยนะ กัด7 เส้นนะครับที่ผมลงไว้นะครับ อ๋อ ได้ครับได้ครับ นี่ครับ ปลาสลิดนี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับ7 เส้นนะครับ นี่ครับ เป็นขวามือเลยนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับตายเลยครับตัวนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูก่อน ใส่น้ำทั้งปีเลยนะ อ๋อนี่ก็ปลาสลิดนะครับ นี่นะครับ ถ้ากัด7 เส้นกัดตัวใหญ่ๆนะครับเลยครับ นะครับหอยกระติดนะครับ หอยเชอรี่ครับ ไอ้ยะเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมก็ จะ ทิ้งตั้งไว้ตัวนะครับคอยมาดูกันลาวตอนสายๆนะครับประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามครับ กัดเช้านี้ก็ได้ตัวนะครับกัด7 เส้นครับ เมื่อกี้ก็3ตัวนะครับ3-4ตัวนะครับปลาสลิด หลังนี้ไม่มีเลยนะ ไม่ติดเลยครับหลังนี้ นี่ครับ อ๋อนูตัวนึงครับปลาสลิดครับ ตายนะครับ เสียดายครับแต่ว่าตัวใหญ่นะเลยครับ7 เส้นนะครับปลาสลิดครับ ก็ได้ตัวนะครับกัด7 เส้นนะครับก็ได้ทั้งหมด4-5ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บปลาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยท้าย ปลาร่วมให้ดูนะครับว่าได้ กี่ตัวนะครับ ครับนี่นะครับกลับมาแลผลงานนะครับที่ว่าได้นะครับกับการลงกัด กัด7 เส้นนะครับ2หัวนะครับนี่ครับ ปลาสลิดนะครับตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่โตนะครับปลาสลิดครับ นะครับก็ได้ตัวนะครับได้4ตัวนะครับก็พอได้กินนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็คง ลากันก่อนนะครับกับการมา ลงกัด ดักปลานะครับ ก็ได้ตัวนะครับได้ทั้งหมด4ตัวนะครับกัด2หลังนะครับกัด7 เส้น2หัวหรือว่า2หลังครับ ครับก็ลากันก่อนครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับสวัสดีครับก็ค่อยมาลุ้นกันต่อช่วงสายๆนะครับประมาณ สักบ่ายสองบ่ายสามนะครับมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าว่าน้ำยังไม่ลดฝนตกมาอีกก็ผมก็ จะดักตั้งไว้ต่อนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าลาวนะครับแต่เดี๋ยวก็ ประมาณสายๆครับค่อยมาลุ้นกันต่อครับ